สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 กันค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละ 2 คู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC อิงดาวนะก็ขอฝากสมาชิก FC ค่ะ นี่เลยนะคะเข้าไปค่ะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก FC ท่านใดที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้ว อิงดาวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะคะก็ต้องบอกว่าทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเราก็สามารถทำกำไรให้สำหรับสมาชิก FC กันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะ 2 คู่ที่เมื่อวานนี้จัดให้นะคะ แตกเต็มคาราเบลทั้ง2คู่กันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าเนอะว่า ที่เด็ดสวนบอลนอกนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 นะคะ เป็นบอลอะไรกันบ้างค่ะ ที่เด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ก็เป็นบอลลาลิก้าสเปนนะ คู่แรกนะคะ คู่ระหว่างบียาร์อันพบกับทางด้านเรอัลมาดริดคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของบ้านเรา คู่ที่2นะคะเป็นคู่ระหว่างเรอัลเบติสพบกับทางด้านเรอัลโซเซดาดคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงตามเวลาของบ้านเรานะคะทั้ง2คู่ที่วันนี้อิงดาวจัดมาให้เป็นบอลลาลิก้าสเปนทั้ง2คู่แล้วก็เตะกันนะคะในเวลาเดียวกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้ง2ทีมแรกที่เคยเจอกันมา <coughs> ก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเบียร์อันค่ะอยู่ในอันดับที่ 8 ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดนะที่อยู่ในอันดับที่ 1 ของตารางค่ะ เกมนี้เตะกันที่สนามเดราเกรามิกานะคะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมา 5 นัดหลังสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 นัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ 18 เดือน 12 ปี 2023 ก็เป็นทางด้านนะคะเรอัลมาดริดค่ะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่ 4 ประตูต่อ 1 กันเลยทีเดียว แล้วก็ผลงานนะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะที่เล่นในบ้าน 5 นัดหลังสุดของเขานั้นถือว่าไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรสักเท่าไหร่นักเพราะว่าเกมในบ้านเขาชนะไป 4 แพ้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองค่ะ 2 นัดล่าสุดก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้ง 2 นัดติดต่อกันเลยทีเดียว ส่วนนะทางด้านนะคะทีมเยือนนะคะอย่างเรอัลมาดริดค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังนะคะเกมนอกบ้านของเขานั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะทรงๆอยู่เพราะว่า5 นัดหลังสุดนะคะเขาชนะไป 3 เสมอ 2 แต่ยังไม่แพ้ใครเลย แต่นัดล่าสุดก็สามารถเก็บชัยชนะกับทางด้านกานาดา CF มาได้ด้วยที่ 4-0 แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดนะคะพวกเขามาในระบบ 4-3-1-2 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างบียาร์อันก็มาในระบบ 4-4-2 เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้เขาก็เปิดมาให้นะคะทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเรอัลมาดริดค่ะเปิดเรทราคานะคะมาต่อทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาครึ่งลูกลบ5ของทั้ง2เรทราคานี้เลยถ้าเราจะใช้เทคนิคนะของทางด้านนะคะทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2ที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.07 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.00 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.07 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ายังเอาแน่เอานอนค่อนข้างจะยากอยู่ถ้าดูจากเรทราคาน้ำแล้วนะส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างบียาร์อันค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาที่เรทราคา 2.94 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.08 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 2.94 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา 3.58 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.62 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 3.58 แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะเนาะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่แรกนะคะอิงดาวมองว่านะคะถ้าจะให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์อิงดาวขอเห็นต่างเลือกเชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างเบียร์อันละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะมาสรุปกันต่อนะคะมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่2นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ก็เป็นคู่ระหว่างนะคะ เรอัลเบติสค่ะพบกับทางด้านนะคะเรอัลโซเซดัดค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้ง2ทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างเรอัลเบติสค่ะอยู่ในอันดับที่7ของตารางจะเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเรอัลโซเซดัดค่ะที่อยู่ในอันดับที่6ของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามเบนิโตบินยานามารินนะคะก็ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมา5นัดหลังสุดนะก็เป็นทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะชนะไป1เสมอ3แล้วก็แพ้ไป1นัดล่าสุดเจอกันมาวันที่17เดือน12ปี2023ก็เป็นการจบลงที่ผลสกอร์เสมอกันไปที่0-0กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ผลงานนะคะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้าน5นัดหลังสุดของเขานั้นก็เป็นการชนะไป3เสมอ1และก็แพ้ไป1ค่ะถือว่ายังค่อนข้างจะทรงๆอยู่พอสมควรนะคะเกมในบ้านเนาะ นัดล่าสุดก็สามารถเก็บชัยชนะกับทางด้านอเมเรียมาได้ด้วยที่3-2 ส่วนนะคะทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัลโซเซดาดค่ะผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังเอาแน่นอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เพราะว่า เกมนอกบ้าน5นัดหลังสุดของเขานั้นเป็นการชนะไป2เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2แต่นัดล่าสุดดันพ่ายท่าแพ้กับทางด้านนะคะบาร์เซโลนามาด้วยที่2-0แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัลโซเซดาดพวกเขามาในระบบ 4-3-3 ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสก็มาในระบบ 4-2-3-1 เดี๋ยวเรานับไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะและเรทราคาปัจจุบันนะคะที่เขาเปิดมาให้ของทั้ง2ทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้นะคะนี่เลยค่ะทางด้านนะคะเจ้าบ้านนะคะอย่างเรอัลเบติสค่ะเปิดเรทราคามาต่อทั้งเรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาเสมอ-10ค่ะทองทั้ง2เรทราคานี้เลยถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะที่เด็ดส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาตาราง1คูณ2แล้วที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างเรอัลเบติสที่เปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา 2.60 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านนะคะทีเด็ดส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 2.54 แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา 2.60 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างจะยังเอาแน่เอานอนค่าจะยากอยู่ส่วนทางด้านนะคะทีมเยือนค่ะอย่างเรอัลโซเซดาดค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เขาเปิดมาเขาเปิดไปที่เรทราคา 2.61 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านที่เรทส่วนบนนอกในการเทียบเรทราคาของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 6.66 แต่ณตอนนี้เรทราคาน้ำค่อนข้างไหลลงไปที่เรทราคา 2.61 แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเรอัลโซเซดาดจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาที่เรทราคา 2.99 กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของด้านที่เรทสมนอกในการเทียบเรทราคาเสมอเรทราคาน้ำจะต้องอยู่ที่เรทราคา 3.01 แต่ณตอนนี้น้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา 2.99 แบบนี้โอกาสนะคะที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำไปอีกทีนึงแล้วกันเนาะว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยสำหรับคู่ที่2ที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ขอเลือกเชียร์ไปทางด้านนะคะทีมเยือนอย่างเรอัลโซเซดาดละกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะมาสรุปกันเลยดีกว่าเนอะว่า2คู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องนะคะทีเด็ดส่วนบนนอกอิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมไหนกันบ้างค่ะ2คู่นะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดส่วนบอลนอกประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤษภาคม 2567 ค่ะคู่แรกอิงดาวขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านเจ้าบ้านอย่างเบียร์โรอันเลือกจิ้มนะคะไปที่เรทราคาครึ่งลูกกันได้เลยแล้วก็คู่ที่2อิงดาวขอเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนนะคะอย่างเรอัลโซเซดาดค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาเสมอนะคะแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการนะคะ ให้สำหรับสมาชิก FC ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้สำหรับสมาชิก FC ได้รับชมกันอย่างแน่นอนว่าผลประกอบการที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก FC ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างค่ะวันนี้นะคะอิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก FC ไว้อีกนิดนึงละกันค่ะนี้เลย ฝากกดไลค์นะคะกดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยเพื่อที่จะได้นะคะไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้เป็นเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นนะคะถ้าสมาชิก FC ท่านใดมีความเห็นต่างก็สามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้ถ้าสมาชิก FC ท่านใดนะคะอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่อง YouTube อิงดาวนะคะมีกลุ่ม VIP ด้วยถ้าอยากได้เน้นๆเต็งๆสามารถทักมาสอบถามเป็นการส่วนตัวได้ที่ @ing688 หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยค่ะก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ อิงดาวนะก็ขอขอบคุณสมาชิก FC ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปนะขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ